พี่ พี่น้องเอ๋ย ฉากนี้พักทางเมืองมนุษย์ไว้หันมาใส่เมืองบาดาล บ่อนมันมีตำนานเล่าขานกันมาไว้ ว่าพังขี้เคยได้ ผู้ฟังเอ๋ยฉากนี้พักทางเมืองมนุษย์ไว้หันมาใส่เมืองบาดาล บ่อนมันมีตำนานเล่าขานกันมาไว้ เมืองบาดาลทางใต้ในนิทานตั้งแต่เก่า สุวรรณาคราชเจ้าปกครองเฝ้านังคอง เบิงม่วนนาคพี่น้องใต้แผ่นปัตตภี มีหลานคือพังคีเบิงแงแต่ยังน้อย ในตอนนี้สุวรรณาคราชของข่อย ถึงเวลาสีออกกา ขอเชิญพวกหมู่เจ้า ติดตามเรื่องต่อนิทาน ฉากนี้นำพาพี่น้องลงมาสู่เมืองบาดาล สุวรรณคลา รับบทโดยพระเอกสดน้ำชัย ข่าวพังคีในค่ำคืนนี้ มอบหน้าที่ให้กับหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานพระเอกมากวงศิลป์ ส่วนนาคินมอบหน้าที่ให้กับพระเอกแพนพิษณุ มวลหมูในฉากนี้กับนิทานผาแดงนางไอจากศิลปินผู้ไทยได้เลยครับ
ก้าวถึงนาคราชเฒ่าผู้เนาอยู่เมืองบาดาล บริวารมีสุขทุกบ่มีดอกมาไกล บำเพ็ญเพียรมาใด หัวใจใสสะอาด บ่อาฆาตมาดหายโอ้ยทำลายดอกผู้ใด เฮ้อเออเฮ้อเออ โลกบาดาลนออยู่ใต้ เมืองมนุษย์จนสุดตา อยู่ใต้สายทาลา เบิ่งหมูป่า มาเป็นเพื่อน ร้อยพันปีเวลาเคลื่อน อาศัยเฮือนคือทำใหญ่ โลกบาดาลนออยู่ใต้ เมืองโลกมนุษย์ เฮา สวนนาคนี่ละเจ้า ผู้เป็นใหญ่ในบาดาล บริวารเขาหลบนับถือจนวันนี้ เอาความดีปกครองไผ่ เอาหัวใจ ได้สอดส่อง จนซุ่มนาคเด้อพี่น้องพากันยองเอ้ย แม่นว่าดีโอ้ยเด้ นอ โอ้ ยโอ้โอ้ยนั่นละนา นั่นละนา ก้าวถึงนาคลาดเถ่าเน่าอยู่ว่างบาดาล เบิ่งแง่งหลานพังขี้กะว่าหลายปีใด คอยเสียมสอนเอาไว้ทางดีมีสง่า เท่าเป็นนาคกำพาหลานล่าพ่อปู่แพงพี่พังคีพาคิน
ครับปู
ตอนนี้พวกเจ้าก็ใหญ่เป็นนุ่มเป็นแหนกันแล้วสิ่งใดที่ปู่บอกปู่สอนก็ให้ปฏิบัติเอาเด้อ เฮาเป็นนาคเป็นผู้มีความเมตตาปราณีบ่ว่ากับมนุษย์หรือกับนาคน้ำกันเฮาก็สิบ่เบียดเบียนไผเข้าใจบ่หลานปู่
พังคีจำที่ปูบอกปูสอนได้เบิดแล้วครับปู
นาคินกับจำได้ครับปู
อืม ดีแล้วล่ะหลานเอ้ย นาคตัวอื่นก็คือกันเด้อ ให้อยู่ในศีลกินในธรรมอย่าผิดอย่าพลาดอย่าเบียดเบียนกัน เอาละเมื่อนี้พวกเจ้าสองคนที่เตรียมตัวออกไปใส่กันเรื่อง
ปูครับ พังคีว่าจะพาโมนาคนี่ขึ้นไปเล่นถึงเมืองมนุษย์ครับปู
แม่เราครับปู
เขาซากันว่าเมืองเอกทิตามีแต่ผู้สาวงามๆครับโดยเฉพาะพระธิดาไอ้คำเบิดปัตตพีนี่บ่มีให้งามทัวครับปู
อืมพังขี้เอ้ย แม่นางสิงามปานใดเฮาก็ฮักกันบ่ได้ดอก
หักกันบ่ได้
เฮาเป็นสัตว์เป็นนาคเขาเป็นมนุษย์มันสมสู่กันบ่ได้ดอกพังขี้ แต่ว่าท่านสิไปเบิ่งพอจะเดินหูจะเลื่อนตามันก็พอได้อยู่ดอกแต่ขั้นไปแล้วนี่ก็อย่าให้เขาตกอกตกใจเด้อ
ครับปู พังขี้สิแปลงร่างไปดอกครับ
กันไปเมืองมนุษย์เดี๋ยวพังทีเอ้ย
เป็นยังละพังมูล
บ่ไปตะไปจักเม็ด
คือว่าจังสันล่ะ
เพราะว่าพวกมนุษย์มันใจร้ายพวกมนุษย์ชอบเจาะ
เจาะยังคือสิใจร้ายแท้
เจาะบาดาล น่ากลัวเลย
น่ากลัวอยู่อยู่นี่
น่ากลัวจริงครับ
เจาะบอดเท่าดอกพังมูล
เจ้าในไล่สาระเสเหลือเกินพังมูล หลานสองคน
ว่าจะไหล
ท่านสิไปกับไปซะ
ละพังขี้ลาปูไทย ผู้เป็นใหญ่ในบาดาล บริวารทั้งหลายต่างอยากไป โอ้ยนอน้ำโกน ละขึ้นไปยนชมเจ้า ไอ้คำภูเขาสา อยู่เมืองเอกกีตา เขาว่างามเลิศล้นจนคนได้ดอกสากันเออ เออเออเออ
โตนาคินว่านั้นเป็นนาคนุ่มไว้กบขอ ว่าสิไป นอหาหลอเที่ยวเมืองเด้อคนคุณ ล้างเตือบุญน้ำอยู่สายแน่นสู้เป็นสายนิ่ง ได้เจอหญิง ยอดสู้ผู้ดีไว้โอ้ย แม่นเฮ็ดเมีย โอ้ยเด้นอ โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยนาโอ้ยนอเออเออโอ้โอ้โอ้ โอ้ยลันนา
ไปกลับไปกลับไป เห็นหน้ากระวังขีดตมเมืองมนุษย์เด้อ มันมายากซะเหลือเกิน
โปรดฟังลำกลอนนี้จากคนที่ลืมบ่ได้ ฝากมาถามหัวใจ คนไกลที่เคยสัญญากอดความหลัง ทั้งความคิดฮอดคอย ท่าป่านนี้แก้วตายังเก็บรักษา หักอายไว้ ขอบคุณครับ ป่านนี้โบโซที่ใจรอต้องทำงานหนักอยากถามที่รักว่าอายอกหักแล้วบ่เนิ่นนานจนเหงาที่สองเฮาขาดการติดต่อจังใดนอยังรอหรือว่าลืมกัน นับจากวันนั้นที่เราห่างกันเพราะจน ดิ้นรนไปอยู่ตามที่มีงานก้าวพ้นความยากแต่ความหักคือบ่มีกันเส้นทางสื่อสารบ่มีสัญญาณบอกใจ ทางสุดท้ายโทรหลังไม่ไปไหลคืนความดีทางสุดท้ายคือโทรหลังไม่ไปไหลคืนความดีฝากพ่อสวกใส่ทำหน้าที่สะพานเชื่อมหาเฮาหมอลำก่อนเก่าสมัยที่เราเคียงข้างส่งมอบไปฟังร่วมกับคนเคยเคียงใจ หากรักยังรอคงจำหน้าคนขอได้และคงเข้าใจความหมายซ่อนในกลอนลำ ขอก่อนย่ำไปตามเสียงใจแฟนอายคนห่างลืมหรือยังก็หวังก็ไว้กับอายผ่านมาย่ำไปนาสัญญาเปลี่ยนหรือใดคนในใจมีใบมาแทนอะไรยังนอเจ้าฝากความเบากับคนเอาไปสู่เฮ็ดหยังอยู่ขอให้รับรู้เสียงใจอายสังคำโปรดฟังลำกรอนนี้จากคนที่ลืมบ่ได้ฝากมาถามหัวใจคนไกลที่เคยสัญญากอดความหลังคำความคิดฮอดคอยท่าป่านนี้แก้วตายังเก็บรักษา หักอายไว้ บ่ ยังรอสัญญาณใจเจ้ายังรอสัญญาณใจเจ้าผู้สาวคนที่ไอ้มังคืนหอดคักหนาวใจจอยจอยไว้เจ้าอยู่สู่ยามฝากเสียงลำถามหัวใจว่ายังคงรักษาหักเฮาหรือบ่ เบอร์อายยังรอเสียงใจ เจ้าเออ ดวงใจสอดเอาไว้
ทานตะวันมอบเป็นของขวัญในวันที่เธอสมปองผ่านอุปสรรคพบความรักที่ใสเลื่อนลอยถึงใจพี่ทั้งสี่ห้องจะหมุนมองเนื้อทองจงลืมโปรดเข้าใจพี่ไปช่วยงานไม่ได้เพราะพี่อายพี่อายเมื่อไปแล้วซึม แขกมาในงานเขาคงรู้ดีพี่คิดถึงพี่กลัวน้ำตาไหลซึมลืมเสียทีเมื่อเจอดอกไม้ ไกลกันแล้วคงพอมีแววนักพื้นมาใหม่แสนอะไรคงได้แต่ห้องนอนให้ใส่หมอนหวนที่ย้อนอดีตเก่าก็เห็นเป็นตาทรงสันโตละผู้เดียวพันทางลางเลือนแล้วเมื่อท้องแก้วจากไป พี่ปวดหัวใจเมื่อใกล้กลับมาทุกทีไม่นานหนอเขาต้องขอแม่คนดีว่าเป็นของพี่เตือนหน้านงเยา เศร้าแสนเศร้าเมื่อผู้ชายคนนั้นเขาบีบเขาคันเนื้อนวลคงสุขีรักหนอรักถูกรักบอกคนดี มือน้องพี่ก็ยี่ใจพี่แหลกลาน ทานตะวันจะอยู่ในทาน ตะวัน หวานคำอ่อนฟังเขาพิงวอนใจเจ้าคงเปลี่ยนคงเลื่อนทางไอไปสิ่งบ่เหลือแม่จะเหลือกับคงเสียถึงเขาเอาเธอนั่งจมสุขอย่ามีแนวเพื่อนเพื่อนท้องไอก็ยังมีพ่อแม่ถึงใจเป็นแผลก็ยังมีเพิ่นสอนนะบ่ได้คิดตองแม่นนักน้องนานห่วงปันใดแม่นนักน้องนานห่วงปันใดแต่หัวใจยังคิดเรื่องที่เขามีบ้าให้แต่งสาวพี่คนให้
โอฮะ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 โอ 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 โอ โอ้แม่ดอกสะแบงพอถึงปลายแรงก็ร่วงก็โรยฝนก็ตกบ่ห้อยก็ถึงเวลาขอฟ้าขอฝน คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่จากไปดนโอฮะโอ ละนอ ถึงยังโตที่ต้องยังโตที่ต้องยังโตที่ต้องเฮายังหาวยังน้องเฮายังตุ่มโฮมกันเฮ็ดบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างเป็นไรโอฮะโอละนอ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาอบ